อ่าหวัดดีพี่ยู <laughs> พี่ยูมากินเนื้อย่างหืมทายเนื้อย่างนะ มามามาคุกมาแล้วกินเนื้อย่างกินเนื้อย่าง มานะ
บ่มี
เห็นแม่หมูแล้วนั่นแม่หมู
หมู่อะ ผู้ใด
โอ้บักแตงโม
เออ เนื้อย่างเนื้อย่างเนื้อย่าง
มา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 
โอ้บักแตงโม
ใครบ่มากินเบิด
โอ้บักเปล่า
มา
อ่อน
เอาปึงมากินเนื้อย่างแล้ว
มาเด้อน้องเป้
สุกหลายแล้ว
ได้ว่าอะไร
หลายอยู่
คืออะไร
มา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  มาพี่ยู่หัว
ไปเยอะแล้วเป็น
โอ้ตักสองเต้าพุ่นยาโอ
คนที่หนึ่งก็กินได้
้ สองเต้าพูน
บ่ลำบากวันรางวัลที่หนึ่งดอก
โอ้เป็นตาแสบเป็นตาแสบ
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ไปบ่มาเสียใจเลยมาเด้อตาตึง
เมื่อวานไม่ได้ไปเฮือนอาสายเพราะว่า
โอ้ยเท่เท่เท่
อาจารย์หน่อยว่าเลี้ยงเฮือนอาสาย
หืมไปเลี้ยงอยู่เฮือนอาสาย
อีจิก
หืม
อีจิกเมียกุ้ง
อีติกเมียกุ้งได้ทางเคียงสองใบ
ถือรางวัลขางเคียงได้ สองแสน
บ่ รางวัลข้างเคียงคือบ่ถึกรางวัลที่หนึ่ง
ขนาด
จักมันแล้ว
รางวัลที่หนึ่งมันไปทางใด
อันว่ามันก็อันเดียวกัน
บ่โหมันได้ขางเคียง
โอ้บ้านเฮานี่บ่บ่เคยมีไผถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะ
มันถือมันน้ำหมูหมูหมูมันขายอยู่ไหนอยู่กรุงเทพบ่หรืออยู่ไหน
บ่ ขนาดรางวัลที่หนึ่งมันก็อยู่กรุงเทพแหล้ว
จ้องน้ำเขา
บ่ตั้งตั้งแต่ตั้งบ้านเบิดมาบ่เคยมีไผถูกรางวัลที่หนึ่งที่อยู่บ้านนะ
เนาะ
อ่า ของตำบลเบิด
ที่จริงมันก็จ้องน้ำหมูนะ
อืมเพราะว่าคนคนถูกก็มีแต่ไปถูกผู้อื่น
บ่มา
แต่คนคนใน
พี่โย
สองห้อง
บ้านบ่เคยมีไผถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม
เออน้องกรก็ถึงมาในกรุงเทพนะ
อ่าไหนเนื้อย่างเป็นจั่งใดน้อโอ้
สองน่องสามน่อง
อืมอะกินเนื้อย่าง
น้องลงมาหามตรงนี้เร็ว
กินเนื้อย่างแล้วก็เบิ่งหนัง
ตะปึงไม่หามโตะ
อยู่ไหน
หามาไกลๆเวลานั่งกินมันได้ว่า
หามโต๊ะอยู่ไสล่ะ มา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 หามหาม
ผมกินกับอะไรเลย
อืมหลายอยู่
มันก็ไก่โผดว่านั่น
ไปกินกล้วยก็ได้
อืม
ความพอดี
ไปกิน ตัวก็กินได้หรอคน
อืม
ตัวอันมีอย่างวิดีโอว่ามันออกเสียงบ่
ออกเบิด
อู้ยานปาก
อะปากผากมาเอาคำใหญ่ๆเบิ่ง
มาเด้อครับพี่น้อง
คำใหญ่ๆเบิ่งบ่าวเฒ่า
แซ่บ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 
ถ่ายทอดสดนะ
บ่ YouTube
แซ่บครับแซ่บ
อืมแซ่บแซ่บหลายเออคำใหญ่
เด้น่ะว่าอยากกินเบียร์บ่นั่นอยู่ใน
อืม
ๆอ่านั่นน่ะอันนั้นเบียร์ในถังโอ้เปิดเอาเอง
ถังน่ะ ว่าอยากมีหมูกินก็
อยากกินลิ้นเท่าอยากเมาลิ้นเอง
อืม อืม
เบาดาวมันกินเบียร์บ่เป็น
อ้าวนั่นๆๆนี่นี่สิถ่ายแข่งบ่าวเฒ่าให้เบิ่งเอ้า กินแข่งบ่าวเฒ่าเบิ่ง
ไปกิน อาหารทะเลร้านบุได้กัน
อืม
ทำ
บ่
กินไปเลย
กินไปสวดส่งเอาใหม่ค่ะบ่ได้ใส่ น้องลูกมันดีหลานบ่มา
เขาสิถูกใจเขาสิเว้าอ้าวได้บัด
อืม
น้องนี่มานั่งนี่ลูก
มามามาโอ้กินหลายๆคนเนี่ยมันสิแซ่บอืม
อืม
มามามา
อืมว่า
เอาคำใหญ่ๆเอาหมูว่ากันถูกเลขรางวัลที่หกอารางวัลที่หกก็กินได้พี่น้อง
ถึงเลขวันที่สามสิบสอง
ก็อยากกิน
เออมาคำใหญ่ๆเออ
อะไรของตัวมีสอม
บอกพ่อคำใหญ่ๆนะพี่อยู่
ก็สอนบ่
อันโตสอมกึบกึบ
อืมมาไผสิคำใหญ่แข่งกันมา
อยู่ในนั้นล่ะอืมเพิ่น
แซ่บครับแซ่บ
น้องแป๊บแก้วกับสวยมาอีก
เชิญแสบเชิญแสบ เออเอาแก้วกับถ้วยมาเลยให้พี่ยู่เลย
น้องก็บ่น้องเว้ย
โอ
น้องมันยังหนัก
้ย
แม่นเมื่อยนำ
ระวังเด็ดขาดของปลาได้
อ่ะได้เวลากินละหยุดแล้วเด้อพี่น้อง
เอามา สองอันเลยลูก.